ขอให้มีความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยไปทางไหนมาทางไหนก็ขอให้คุณศีลคุณธรรมคุ้มครอง มีความสุขความเจริญมีตังค์ใช้ตลอดชีวิตเทิน ครับสาธุ
จากสี่วัด พอวัดที่สี่ไม่ได้ทอดก็เลยกระจายมา อีกสิบสองวัด ก็เลยว่า ได้เผื่อแผ่เติมเต็มอีกสิบสองวัดเป็นสิบห้าวัดครับปู่ครับ ครับ
หากซองปัจจัยให้ลุงนำถวายทั้งหมด
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ยวัดเขาไม่ใหญ่ ขอบคุณค่ะ
เกลือหนึ่งของพี่โจ้พี่ตุ๊กเกลือหนึ่ง
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ขอบคุณค่ะ จ้า
อิงอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สัพพะเทวาทั้งมวลช่วยส่งผลดลบันดาลให้คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทั้งที่มาอยู่แล้วณที่นี้ทั้งที่ไม่ได้มา ทั้งที่อนุโมทนาอยู่ทางบ้าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้า สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจ เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขอายุวันนะสุขภละโภคะปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ สุขสดชื่นรื่นรมสมหวังมั่งมีศิวิไลรุ่งเรืองก้าวหน้า เจริญไพโรจน์โชตนาการในชีวิตจงบังเกิดมีแด่ศรัทธาญาติมิตรญาติธรรมเจ้าภาพหลักเจ้าภาพร่วมผู้อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเทอญ สีเสปตวิโภคะเร อภิเสเกสาปปุ นังอาภาป ตัวปะโม
ลุงกินเลยผมกินมาจาก
เอาเข้ามาเสสังก่อนเด้อออกของญาติโยม
พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทั้งปวงนี้เป็นของ คณะสายบุญ SURINTV นำโดยคุณลุงบุญยชูวาพร้อมภรรยา คุณทนินทัศน์ภูแก้วพร้อมภรรยา คุณไพฑูรย์ผลาผล คุณพ่อวรพันธ์คุณแม่สกลพัฒน์คุ้มศรีวัย คุณแม่จันทาหัตละวี คณะลูกหลานคุณพ่อถอสมตัว คุณแม่ออนนิชาพระนม แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของยอมอนุญาตให้แก่ พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถา ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น
กับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระฉัตรวรญาโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้เป็นไปตาม พระบรมพุทธานุญาตได้ พระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ หากเห็นหากเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัพพสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
คุณวิชุดาคุณแม่สกลพัฒน์ถวายไตรรองแด่พระผู้สวด ตา โร ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังกาเลต ทันติสัพพัญญา โย วิ
โอ้โปรยทานค่ะ โอ้โหหล่นใส่หัว โปรยทานบรรยากาศนะคะ
สังฆัสสะ
โมทนาสาธุด้วยนะคะ
ไปเร็วไปเร็วเนี่ย
อนิชานะครับมาอย่างนะโมตัสสะ นะโม ตัสสะภะคะ โภชนัง อุทกังวะลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าวสุกแห่งข้าวสาลี อันพร้อมด้วย แกงและกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ ข้าพเจ้า ขอน้อมบูชา แด่คุณพระพุทธเจ้า อาจาริยานัง มาตาปิตุนัง สามีภรรยานังพระคุณทั้งหลาย บุตรีบุตรา สามีภรรยา เทพไทยเทพาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไม่มีขอบเขตประมาณ จงเป็นผู้มีส่วน แห่งบุญกุศลนี้ ถ้าหากว่า ญาติทั้งหลายเหล่านั้น สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเข็ญใจ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขแล้ว ขอให้กุศลส่วนนี้ จงนำไปเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย เชิดชู ให้ดวงจิตดวงวิญญาณ ญาติทั้งหลายเหล่านั้น สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
ไว้ทุกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรางดไป
ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินพระเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข
เสร็จแล้วก็คือ
ก็ ถวายปู่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยอดกฐินนะครับ ที่รวบรวมมาครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าบาทนะครับเฮงๆรวยๆนะครับอนุโมทนาสาธุบุญสำเร็จแล้วนะครับ